พี่ฉันไม่ไหวแล้วพี่
ไม่ไหวก็ไม่ไหวมานี่
พอเถอะพี่
มานี่
นางดาว ผัวเองอะพาผู้หญิงมานอนที่บ้านอะเอ็งทนได้ไงวะเอ็งไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอ
ทำไงได้ล่ะนะ หนังสือฉันก็ไม่ได้เรียน บ้านก็ไม่มี นอกจากหมู่บ้านเนี้ย ฉันก็ไม่เคยได้ออกไปไหนเลย
มันใช้งานเองอะอย่างกับเองไม่ใช่คนอะโอ้ยดูดิ พาผู้หญิงมานอนแบบนี้หยามกันชัดๆเฮ้ยข้าเนี่ยสงสารเองมากเลยอะเองมีอะไรให้ข้าช่วยก็บอกแล้วกันนะ
แม่ หนูได้สมุดวาดรูปมาด้วย พ่อทำอะไรอ่ะ พ่ออยู่กับผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกลูก หนูไปเล่นเถอะนะ นะ ช่วยพาไปทีนะจ๊ะ
ไม่เอา หนูจะไปหาพ่อ
มิลีนไปเดี๋ยวป้าน่ะพาไปซื้อไอติมนะนะไปกับป้าไปกับป้ามา ไปกันเถอะไปซื้อไอติมนะ
อีดาว ข้าจะออกไปที่บ่อน เองอะ ทำกับข้าวรอด้วยล่ะเข้าใจไหม เดี๋ยวข้าจะกลับมากิน แล้วเองอะ อย่าลืมไปที่นา สูบน้ำนาออกมาด้วยล่ะ
จ้ะจ้ะ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด
นี่ ฉันขอโทษนะ ทำไมเธอปล่อยให้ผิวคล้ำเสียแบบนี้ล่ะ นี่ เอาไปใช้นะ มันช่วยกันแดดได้
ข้าไม่เอา
เอ้า นี่เธอโกรธฉันเหรอ ฉันอะไม่ได้อยากทำแบบนี้ซะหน่อย แต่ว่าผัวเธออะ เขาจ่ายฉันตั้ง3 เท่าจากปกติน่ะ
เองจะมาขอโทษข้าทำไม เองไม่ได้ผิดซะหน่อย
นี่ ฉันถามเธอจริงๆนะ เธอทนอยู่กับคนแบบนี้ได้ไงอะ เป็นฉันนะ ฉันหนีไปนานแล้ว
ข้าก็เคยหนีแล้ว แต่ก็ไม่รอด ถ้าข้าคิดจะหนีอีกอะพี่ดำเขาไม่เอาข้าไว้แน่
แล้วเธออยากหนีไปไหนล่ะ นี่ ฉันว่าเราไปเชียงใหม่กันดีไหม รับรองว่าที่นั่นอะไม่มีใครตามเราเจอแน่นอน ฉันเองก็อยากไปนะ
แล้วทำไมเองไม่ไปเองล่ะ
<laughs> นั่นสิเนาะ เราหนีไปด้วยกันดีไหม เราหนีไปด้วยกันที่เชียงใหม่ แล้วก็ไปหางานทำตามร้านอาหาร ดีไหม
แต่ลูกของข้า ยังไงเขาก็ต้องมีพ่อ
ใครบอกเธอล่ะ ขนาดฉันไม่มีพ่อฉันยังโตมาได้เลย
จะว่าไปแล้ว ข้าเองก็ไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่ ลูกอยู่ข้างบนเหรอ แบบน้ำกับแม่ไหม แก มันในโรคจิต ทำแบบนี้ทำไมลูก
ก็หนูอยากให้พ่อรักหนู เหมือนที่พ่อรักพี่คนนั้นไงคะ แม่เองก็ทำบ้างสิ
บอกแม่มานะเอาไอ้นี่มาจากไหนผู้หญิงคนนั้นให้มาใช่ไหม
ไม่ใช่
งั้นบอกแม่มาสิเอามาจากไหนบอกมา
โอ๊ ย พ่อให้มาต่างหาก
เอามาให้แม่นะ
พี่ดาว ลูก เข้าไปในห้องก่อนไปลูกไป พี่ดาว นี่มึงเอาเสื้อผ้าพี่มากองแบบนี้ทำไม ฮะ มาดิเลยนะ อ๋อ ที่มึงดูลูกเนี่ย เพราะนี่ใช่ไหม มึงอิจฉาลูกใช่ไหม หรือว่ามึงอยากได้ มานี่เลยนะ มึงอยากใช้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่อะท้ายมึงเองไม่ <laughs>
แม่เป็นอะไรไหมคะพ่อทำอะไรแม่ไหม
นี่ ถ้าเธอตกลงหนีไปด้วยกันนะ งั้นวันจันทร์ เจอกันที่ทางเข้าหน้าหมู่บ้านจะมีรถมารับพวกเราไป ลูก ไปลูก
ไปไหน แม่ เราจะไปไหน หนูง่วงนอนเดี๋ยวพ่อตื่นมาไม่เจอพวกเราพ่อจะตีแม่อีกนะ
เราจะหนีไปแม่จะพาหนูไปเรียนหนังสือ
ไม่เอาพ่อบอกเรียนหนังสือไม่ดี
แต่ยังไงเราก็ต้องหนีพ่อก่อนไปลูก
อีดาวมึง หยุด หยุด บอกให้หยุดเลยหยุด
หนูจะอยู่กับพ่อ พ่อรักหนู
งั้นจะไม่ไปกับแม่ใช่ไหม
ถ้าหนูไม่ไปแม่ก็จะไม่ไปใช่ไหม แล้วถ้าแม่ไม่ไป แม่ก็จะต้องโดนพ่อซ้อมทุกวัน งั้นหนูจะไปกับแม่ หนูไม่อยากเห็นแม่ เจ็บอีก ไปกันเถอะ แม่ร้องไห้ทำไม
อีดาว จะพาลูกไปไหนเนี่ยฮะ มึงหยุด หยุด หยุด
เร็วๆรีบวิ่งเร็วรีบวิ่งสิ เฮ้ย
รีบขึ้นรถไปลูกรีบขึ้นรถไป
เร็วสิหนูมาลูก เฮ้ยอย่านะ
ฮะมึงจะพาลูกไปไหนมึง
ช่วยแม่หนูด้วย แม่ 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 แม่
ไปเร็ว ไปเร็ว ไม่ออกมาเลยเร็ว